ทำเอาเหล่าแฟนคลับของ Girl Generation ใจหายใจคว่ำไปตามๆกันเลยนะคะ เพราะว่าระหว่างทางที่สาวๆนั้นจะไปถ่ายรายการเกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าทุกคนปลอดภัยดี สาว Girl Gen ค่ะ รักนะ จิ๊บจิ๊บ
เล่นเอาแฟนๆ ตกใจไปตามๆกันเลยค่ะ เมื่อต้นสังกัดของวง Girls' Generation เพิ่งจะมาเปิดเผยเอาในภายหลังว่า รถที่สาวๆ นั่งมาเพื่อไปออกรายการ M Countdown เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 27 สิงหาคม ประสบอุบัติเหตุ แต่โชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไร SM Entertainment เปิดเผยว่ารถตู้ที่สาวๆ Girls' Generation นั่งไปถ่ายรายการ ได้ชนเข้ากับรถคันที่อยู่ด้านหน้า เนื่องจากมีการก่อสร้างอยู่บนถนน โชคดีที่ขับมาช้า เลยทำให้ชนเพียงเบาๆ และไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ แต่ที่น่าชื่นชมคือสาวๆ Girls' Gen มีสปิริตแรงกล้า ยังคงเดินทางต่อเพื่อไปขึ้นเวทีแสดงสดได้อย่างทันเวลา แถมการโชว์เพลง ไลออนฮาร์ท ของสาวๆ ยังสามารถคว้าที่หนึ่งไปครองได้อีกด้วยค่ะโดยหลังจากที่ได้รับรางวัล สาวยูริได้เป็นตัวแทนของวง กล่าวขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด รวมไปถึงครอบครัวและต้นสังกัดอย่าง SM ด้วย ปาร์ค ยูซอนหรือหนุ่มมิกกี้แห่งวง JYJ นักร้องนักแสดงชื่อดังอีกคนหนึ่งของเกาหลีใต้ ที่มีแฟนคลับไม่น้อยในบ้านเรา ได้วางไมค์และหันหลังให้วงการบันเทิง เพื่อไปเป็นทหารรับใช้ชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยทางค่าย CJS Entertainment เปิดเผยว่ามิกกี้ไปเข้าค่ายที่เมืองนอนซานมณฑลชุงชองใต้ เมื่อช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา และจะทำการฝึกขั้นพื้นฐานอยู่ที่นั่นเป็นเวลา 5 สัปดาห์ ก่อนที่จะเข้าประจำการที่กรมประชาสัมพันธ์ต่อไป นอกจากนี้ทางต้นสังกัดยังได้ขอโทษที่หนุ่มมิกกี้ได้แอบเข้าค่ายทางประตูหลัง ไม่ได้มาพบปะกับนักข่าวและแฟนๆที่มารอส่งอยู่ด้านหน้า เพราะเขาไม่อยากให้เรื่องนี้เอิกเกริกโดยก่อนหน้าที่จะเข้ากรม 2 วัน มิกกี้ก็เพิ่งจะจัดงานร่ำลา แถมยังเขียนจดหมายฝากถึงแฟนๆ เอาไว้ด้วย ปาร์ค ยูซอนเป็นสมาชิกวง JYJ คนที่ 2 แล้วที่เข้าเป็นทหาร โดยก่อนหน้านี้คิมแจจุงก็เพิ่งเข้ากองทัพไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เนื่องจากกฎหมายกำหนดว่าผู้ชายเกาหลีใต้ที่อายุระหว่าง 18 ถึง 35 ปีทุกคนต้องรับราชการทหารเป็นเวลา 2 ปี เนื่องจากปัจจุบันยังถือว่าเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังอยู่ในภาวะสงครามต่อกันอยู่ อันโตนิโอ แบนเดรัส นักแสดงสายเลือดสเปนคนดังของฮอลลีวูด คงคิดว่าตัวเองยังมีความสามารถไม่รอบด้านพอ จึงได้ไปลงเรียนคอร์สแฟชั่น ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังอย่างเซ็นทรัลเซนต์มาร์ตินส์ในกรุงลอนดอน อันโตนิโอประกาศเรื่องนี้ให้รู้ทั่วกันด้วยการทวีตภาพของตัวเอง ยืนอยู่ท่ามกลางหุ่น พร้อมเขียนคำบรรยายว่าสัปดาห์ที่ 2 ของการเรียนที่เซ็นทรัลเซนต์มาร์ตินเริ่มขึ้นแล้ว ทั้งเข้มข้น น่าตื่นเต้น ซีเรียส และสนุกในเวลาเดียวกัน อันโตนิโอโด่งดังมาจากภาพยนตร์เรื่องหน้ากากโซโลในปี 2541 เคยแต่งงานกับดารารุ่นใหญ่เมลานีกริฟฟิสแต่ตอนนี้เลิกกันไปแล้ว ส่วนเซนต์มาร์ตินส์เป็นสถาบันสอนศิลปะและแฟชั่นชั้นนำแห่งหนึ่งของโลก เคยผลิตดีไซเนอร์ชาวอังกฤษที่ประสบความสำเร็จมาแล้วหลายคน ไม่ว่าจะเป็นสเตลล่าแมคคาร์ทนีย์ จอห์นกาลิอาโน และอเล็กซานเดอร์แมคควีน แม้ว่าจะหลังเที่ยงคืนไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนเป็นจำนวนมาก ไปยืนเข้าแถวกันอยู่ที่หน้าร้านหนังสือในกรุงสต็อกโฮล์มเพื่อรอซื้อภาคต่อของหนังสือดังเรื่อง The Girl with the Dragon Tattoo ของนักเขียนสวีเดนชื่อสติ๊กลาสัน ซึ่งถูกนำไปสร้างเป็นหนังฮอลลีวูดที่นำแสดงโดยแดเนียลเครกและรูนี่มาราออกฉายในปี 2554 และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก The Girl with the Dragon Tattoo เป็นภาคแรกของนิยายไตรภาค แนวสืบสวนสอบสวนชุดมิลเลเนียม ตัวเอกของเรื่องเป็นแฮกเกอร์สาวจอมอัจฉริยะ ชื่อลิสเบธซาแลนเดอร์ ซึ่งมีรอยสักรูปมังกรอยู่ที่หลัง เธอได้ใช้ความสามารถเข้าไปไขคดีลึกลับ ที่มีฆาตกรรมอำพรางเข้ามาเกี่ยวข้องจนสำเร็จ หนังสือภาค 4 ที่ชื่อว่า The Girl in the Spider Web นี้ไม่ได้เป็นผลงานของนักเขียนคนเดิมที่เสียชีวิตไปเมื่อปี 2557 แต่เป็นผลงานของเดวิด ลาเกอร์แครนซ์ขณะที่เนื้อเรื่องก็ร่วมสมัยมากขึ้น มีการดึงเอาสายลับจากหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐมาเข้าร่วมด้วย เพราะเป็นการสืบคดีเกี่ยวกับความมั่นคงทางไซเบอร์และ AI กระนั้นก็ตามผู้อ่านหลายคนยังอยากจะเห็นสาวผู้มีรอยสักรูปมังกรคนนี้ออกมาโลดแล่นสืบคดีอีก แม้จะไม่ใช่ผลงานการประพันธ์ของนักเขียนคนเดิม แต่พวกเขาก็เชื่อว่าจะสนุกไม่แพ้กันค่ะ
และนี่ก็คือความบันเทิงทั้งหมดในจิ๊บ จิ๊บ กอสสิปบันเทิงค่ะ คุณนัทคุณอาชวินคะ